รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามสำรวจพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยริมแม่น้ำแม่กลองครับ นายสุพจน์ยศสิงห์คำรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามพร้อมด้วยรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดหัวหน้าสำนักงานจังหวัดหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดโครงการชลประทานในอำเภอทั้งสามอำเภอและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องล่องเรือจากหน้าวัดบางคนทีนอกอำเภอบางคนทีนะครับเพื่อสำรวจเส้นทางระดับน้ำตั้งแต่เขตติดต่อจากจังหวัดราชบุรีไปจนถึงวัดเพชรสมุทรวรวิหารโดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามกล่าวว่าสำหรับการลงพื้นที่สำรวจครั้งนี้นะครับเพื่อการเตรียมพร้อมรับมือกับน้ำล้นตลิ่งและน้ำทะเลหนุนสูงโดยเฉพาะที่มีพื้นที่ติดกับริมน้ำแม่กลองทั้งสองฝั่งบริเวณสองฝั่งของแม่น้ำแม่กลองซึ่งตรวจดูการเร่งพร่องระบายน้ำของชลประทานขณะนี้การระบายน้ำอยู่ในระดับ สี่ร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีและมีน้ำทะเลหนุนบ้างซึ่งสถานการณ์การระบายน้ำในเขื่อนนั้นยังพอควบคุมได้นะครับแต่หากมีฝนตกลงมาจะเป็นที่ไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะครับจึงมีการสำรวจพร้อมทั้งมอบหมายหน้าที่ให้หน่วยงานที่รับผิดชอบดำเนินการหากมีการระบายน้ำอยู่ในระดับ สี่ร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจะมีสัญลักษณ์คือเป็นธงสีเขียวครับหากมีการระบายน้ำอยู่ในระดับ แปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจะเป็นธงสีเหลืองพร้อมแจ้งเตือนประชาชนที่บ้านเรือนอยู่ริมแม่น้ำให้เตรียมระมัดระวังและหากมีการระบายน้ำอยู่ที่ระดับ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจะขึ้นเป็นธงสีแดงซึ่งถือว่ามีความเสี่ยงนะครับจะต้องเตรียมวางแผนหาแนวทางแก้ไขปัญหาให้ทันต่อสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นและขอให้พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ริมฝั่งแม่น้ำแม่กลองได้คอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดด้วย